Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, this is Learn Thai Happily with me, Stang. In this video, you are going to learn about how to make seventeen present continuous sentences with กำลัง กำลัง is like the suffix ing in English. So there are many ways to put กำลัง in many Thai sentences. First of all, I would like to start with positive sentences. We always put กำลัง before verb. For example, ฉันกำลังอ่านหนังสือภาษาไทย ฉันกำลังอ่านหนังสือภาษาไทย เธอกำลังกินผัดไทย เธอกำลังกินผัดไทย เรากำลังดูซีรีส์วายไทย เรากำลังดูซีรีส์วายไทย คุณกำลังคุยกับเพื่อนคนไทย คุณกำลังคุยกับเพื่อนคนไทย In negative sentences, we put ไม่ได้ before กำลัง and verb. For example, ฉันไม่ได้กำลังอ่านนิยายไทย ฉันไม่ได้กำลังอ่านนิยายไทย เธอไม่ได้กำลังกินส้มตำ เธอไม่ได้กำลังกินส้มตำ เราไม่ได้กำลังดูหนังไทย เราไม่ได้กำลังดูหนังไทย เขาไม่ได้กำลังคุยกับสาวไทย เขาไม่ได้กำลังคุยกับสาวไทย In question sentences, we also put กำลัง before verb. For example, คุณกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ภาษาไทยใช่ไหม คุณกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ภาษาไทยใช่ไหม เธอกำลังกินแกงเขียวหวานหรือเปล่า เธอกำลังกินแกงเขียวหวานหรือเปล่า พวกเขากำลังดูข่าวไทยหรือไม่ พวกเขากำลังดูข่าวไทยหรือไม่ เขากำลังคุยกับเพื่อนคนไทยหรือเปล่า เขากำลังคุยกับเพื่อนคนไทยหรือเปล่า This part you are going to learn about adverbs of time in Thai. You can see this words in many present continuous Thai sentences. For example, ตอนนี้ ตอนนี้ เธอกำลังกินผัดไทย ตอนนี้ เธอกำลังกินผัดไทย ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ ตอนนี้อยู่ เธอกำลังกินแกงเขียวหวาน ตอนนี้อยู่หรือเปล่า เธอกำลังกินแกงเขียวหวานตอนนี้อยู่หรือเปล่า ขณะนี้ ขณะนี้ ขณะนี้พวกเรากำลังเรียนภาษาไทยอยู่ ขณะนี้พวกเรากำลังเรียนภาษาไทยอยู่ ณ ตอนนี้ ณ ตอนนี้ คุณกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ภาษาไทย ณ ตอนนี้ใช่ไหม คุณกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ภาษาไทย ณ ตอนนี้ใช่ไหม ณ ขณะนี้ ณ ขณะนี้ เขากำลังตัดสินใจ ณ ขณะนี้ เขากำลังตัดสินใจ ณ ขณะนี้ Before we finish this video, I have many Thai words with กำลัง For example, กำลังยืน กำลังยืน กำลังนั่ง กำลังนั่ง กำลังวิ่ง กำลังวิ่ง กำลังกระโดด กำลังกระโดด กำลังว่ายน้ำ กำลังว่ายน้ำ กำลังดำน้ำ กำลังดำน้ำ กำลังขี่จักรยาน กำลังขี่จักรยาน กำลังขับรถ กำลังขับรถ กำลังประชุม กำลังประชุม กำลังตกปลา กำลังตกปลา กำลังนอน กำลังนอน กำลังซื้อ กำลังซื้อ กำลังขาย กำลังขาย กำลังมองหา กำลังมองหา กำลังเห็น กำลังเห็น กำลังได้ยิน กำลังได้ยิน กำลังฟัง กำลังฟัง กำลังเล่น กำลังเล่น กำลังเริ่มต้น กำลังเริ่มต้น กำลังจบ กำลังจบ กำลังตี กำลังตี กำลังร้องเพลง กำลังร้องเพลง กำลังเต้นรำ กำลังเต้นรำ กำลังแสดง กำลังแสดง กำลังชาร์จ กำลังชาร์จ กำลังพิมพ์ กำลังพิมพ์ กำลังเขียน กำลังเขียน กำลังวาดภาพ กำลังวาดภาพ กำลังระบายสี กำลังระบายสี Alright, I hope the video is useful for you guys who are learning Thai right now. If you have any questions or any suggestions about this video, please let me know in the comments below here. Or if you would like to study Thai or learn Thai with me every day, please subscribe my channel Learn Thai Happily with me, Stang. And don't forget to click the bell icon for getting the notification from me to learn Thai happily. Thank you so much for learning Thai with me today and see you in next video. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.